สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ เราเจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่นฟอร์ด by หนูไอค่ะ วันนี้เรามารีวิวรถให้ได้ชมอีกแล้วนะคะ คันสีขาวด้านหลังก่อนที่จะไปส่งมอบลูกค้าที่ต่างจังหวัดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งคันนี้กันว่าเราแต่งอะไรบ้างนะคะ สีขาววันนี้จะเป็นรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ค่ะ เป็นรุ่นของ 4 ประตู XLS เนี่ยจะทำเฉพาะเกียร์ออโต้นะคะ มี cab แล้วก็ 4 ประตูค่ะ อย่างคันนี้เป็น 4 ประตู ราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาท เป็นราคาใหม่ปี 2024 ล่าสุดของเราเลยนะคะทำเฉพาะเครื่องยนต์ที่เป็น 2.0 ลิตร แล้วเกียร์ออโต้เท่านั้นค่ะ ชุดแต่งคันนี้นะคะมาแบบเรียบๆ แต่บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ อย่างชิ้นนี้ที่น้องไอจับอยู่ก็จะเป็นกระจังหน้า Ford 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 ของเราค่ะทำเป็นสีดำล้วนเลยมาพร้อมกับตัวไฟด้านหน้านะคะ ที่มาคู่กับตัวกระจังหน้าค่ะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นตัวหนังสือ Ranger Acrylic นะคะ ติดเข้าไปตรงฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ สีขาวรถตัดกับตัวชุดแต่งที่เป็นสีดำบอกได้เลยว่าลงตัวมากๆค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นครอบไฟหน้า ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ เสริมหล่อให้ตัวไฟหน้าดูเด่นแล้วก็ดูสวยขึ้น ไฟหน้าในรุ่นของ XLS เนี่ยเราจะได้มาเป็นแบบ Daylight LED ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติมีจะใส่มาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับรุ่นของ 4 ประตู XLS ระบบความปลอดภัยจัดให้มาแบบจุกๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS ค่ะ กระจายแรงเบรก EBD มี ESP พร้อมกับตัวป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ มีรอมป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย 4 ประตูของเรานะคะ มีถุงลมให้ถึง 6 จุดด้วยกันค่ะ มาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างก็จะมีอะไรบ้าง ด้านล่างเนี่ย ใช้เป็นตัวกันชนหน้าเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะ ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นห่วงลากจูงหรือว่าหูลากจูงนะคะ ติดตั้งมาจากฟอร์ดให้เหมือนกันพร้อมใช้งานได้เลย ด้านข้างตัวรถ แม็กที่เห็นนะคะสวยเลยคันนี้แม็กตัวนี้เราได้มาจากรุ่นของ Stormtrak นั่นเองนะคะ เป็นแม็กแท้แล้วก็ยางแท้จากรุ่น Stormtrak เลยนะคะ ซีรีส์ตัวยางตัวนี้ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 120 นิ้วนะคะ Stormtrak รุ่นที่เราเอาแม็กมาใส่เนี่ย คือล้อเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ของตัวเนี้ยเอกลักษณ์ของตัว Stormtrak เลยอะตัวนี้ก็จะเป็นตัดด้วยสีแดงนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะคันนี้แค่ใส่แม็กตัวนี้เข้าไปคือสวยเลย สวยแบบสวยสุดๆนะคะ มองไปไกลๆนี่คือเด่นมากๆ และยิ่งตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ใส่แม็กที่เป็นสีดำตัดด้วยสีแดง ลงตัวสุดๆเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ เป็นแบบสีขาว clean ๆคันนี้ไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยค่ะ XLS ของเรานะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ กระจกมองข้างก็จะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะเบาะรองมือเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะคะ ฟิล์มที่เราแถมให้จะเป็นฟิล์มเซรามิก คุณลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของสีฟิล์มได้ค่ะ รถที่เป็นรถยกสูงนะคะ จะมีบันไดด้านข้างติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะ ด้านท้ายมีอะไรกันบ้าง อย่างที่บอกนะคะ คันนี้ก็จะมาแบบเรียบๆเนาะ ด้านท้ายเราก็จะมีติดเป็นตัวกระบะ liner ค่ะ เป็นงานแท้ของ Ford ให้นะคะ อันนี้ก็คือแถมฟรีกับชุดนี้เลย แล้วก็ขอบตรงนี้ที่น้องไอจับเนี่ยจะเป็นขอบ liner สีดำ ใครที่อยากจะไปติดแบบสายลุยเนาะ อยากจะติด roll bar อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดได้เลยนะคะ ก็วางที่ขอบ liner ตรงนี้ไม่ต้องเจาะเข้ากับตัวรถเลย ด้านท้ายตัวรถนะคะ จะมีเป็นไฟท้าย LED นะคะ อันนี้เราอัปเกรดติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นไฟท้าย LED ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อยู่ในโปรโมชั่นตัวนี้เหมือนกัน XLS ของเราเนี่ย โปรโมชั่นที่น้องไอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้คือ ดีมากๆเลย จะเป็นโปรโมชั่นของ 0%นะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่เห็นเนี่ย อันนี้เราก็ฟรีให้ตามชุดของโปรโมชั่นเลยค่ะ ชิ้นนี้กันบ้างค่ะ ตัวแผ่นปิดท้ายฟอร์ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวฟอร์ดนะคะ ก็ทำเป็นสีดำให้เหมือนกัน แล้วก็เอกลักษณ์ของรุ่นของ XLS นะคะ มีกล้องใต้โลโก้มาให้เรียบร้อยค่ะ ตัวกล้องเนี่ยจะโชว์ตรงหน้าจอตรงกลางนะคะ หรือว่าหน้าจอ sync ด้านในกันนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ติดเหมือนกับตัว ฝากระโปรงหน้านะคะ กระโปรงด้านหน้า ฝากระโปรงด้านหน้าก็จะเป็นตัวอะคริลิกเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะคริลิกเหมือนกันนะคะ เป็นสีดำ กันชนท้ายใช้เป็นตัวเดิมเลยนะคะ จากโรงงานค่ะ ก็จะเป็นเบ้าโลโก้ตรงกลางให้แบบนี้เนาะ สีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ คือดูแบบดูสวยเนาะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากค่ะ แล้วก็ XLS นะคะ จะมีบันไดเหยียบด้านข้าง ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้ว เวลาเราขึ้นเหยียบ กระบะด้านท้ายก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ ด้วยตัวรถเนี่ยเขาเป็นรถยกสูงให้อยู่แล้ว สำหรับใครนะคะที่สนใจรุ่นของ XLS อยู่นะคะ เป็นรุ่นไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่า 4 ประตูอะเราก็จะมีโปรโมชั่น 0% ให้นะคะ 0% แล้วก็ฟรีชุดแต่งให้ค่ะ หรือใครที่อยากดาวน์น้อยๆนะคะ เราก็มีส่วนลดให้สูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจค่ะ โทรหาน้องไอได้เลยนะคะ 0981152665 ค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ